แลนไปซื้อมุ้งมานอนกลางตั้งยุ่งมันก็ยังเขาบ่ได้มุ้งนั่น
เออแมนแมนแมน
จังผ้าพอมึงไปเฮ็ดเด้อ มีหยังอีก
คิดผิดล่ะ
ผิดหมองไหนครูบา
แปลว่าเมียหลายคนบ่ได้ หาก็เกิดบ่พอใจเฮา
เปียงอ่ะ
เขาร่วมหัวกันสไตล์ลุ่มสกรรมเฮาแบนแต่แต่เลยข่อยว่านี่
แมนแมนแมน
ไม่มีปัญหาสามีลอยคนหนึ่งสิไปย่านหยังแต่เพิงแห่งเส้นแสนโตบนตัวไล่ตอดข่อยคือบ่เห็นมีปัญหาหยังเลยหมด้
โอ ยเท่าตาตีเบ้ยกะลาเผิงมันสิมีปัญญาหยังสูบยาไปเป่ามันก็เหงา
แม่น
อันนั้นมิมเด้อครับคุณอาว ปอบทั้งมึง
อันนี้มันหยังสั่น
เพิง
เพิงจังไหน
เพิงแม่ซ้ำนิ้วก้อยนี่
บ่คือมิ่มตัว
บ่แล้วไล่มันซ้ำเข็มยิบจักนี่
อาปา
ไปล่องซิมมึงที่ละสามไล่ละขั้นบ่ไข่เมาเงินนำข่อยแท้แม่
เออ
มิมมันจะเป่าข้วนของยาซื้อๆมันก็หดตัว
เอาเจ้าผ่านมาแล้วบ่
ตอนนั้นข่อยหั่งเป็นเด็กน้อยอยู่ตัวอายุ12 ปีท่านตัว ไปพ่อหั่งเพิงแขนอ่านต้านย้อนต้นทมนั่นเนี่ย
เออ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพ่อแม่ป๊าดที่ตัวหั่งเพิงมันใหญ่กว่ากระคืดอยากได้มันก็บ่ก็กระดังไฟสุม เสยวะนี่เนี่ย
เอา
เพิ่งนั่นนะ
แล้วบ่ย่านไฟวะนี่เนี่ย
เว้ย
บุยมาหยาบมามึนตายมึงแท้ว่าสันดอก
ไม่สิได้กินซะ
ก็ไม่ซัวโลแล้ว
เว้ย
พอถือไม้ข่อยซัวปุ๊บขาดบึ้มแล้วก็ไล่ข่อยก็แล่นรถซะแล้วข่อยอ่ะ
เออ
เห็นว่าเราว่าท่านข่อยได้ว่าแต่ถ้าเป็นแสนแสนโตยังไม่มีทางแต่ป่านนั้นข่อยยังบ่เลิกลมความตั้งใจ
กลับไปอีกจนได้พุ่นบ่
มือหลังมาใหม่แล้ว ส่วนหมูมาอีกกูต้องเอาอะไรห้างเพิงห้างเนี่ย
เออ
อาว่าเสียวน้ำมันไปขาย
โอ้มันมีหัวน้ำ
บ่มีหัวน้ำจะได้ท่องใสมันไปขายขวดละ100 200พุ่น
เออ
ห้างนึงได้เป็น20 ขวดพุ่นน้ำเพิงนั่นน่ะ
นี่ห้างนี่เพิงหลวงซ้ำ
เพิงหลวงห้างคาว่า
สิบ่ได้เป็นร้อยขวด
สิบ่ได้เป็นร้อยขวดผู้หรืออีพ่อโอ้ยตั้งใจมากกับหมูสามคน
เออ
ได้พายางคนละผืน
เอามายังขยาง
เป็นเกาะป้องกันเฮาต้องมีวิธีการตัวพอมาปรับอยู่คนละมุมเลยผู้หนึงอยู่มุมนั่นผู้หนึงอยู่มุมนี่ผู้หนึงอยู่มุมนี่ห้างเพิงอยู่กลางแม่นบ่ล่ะมึงเด้อแต่ลงมือกันเลย เขาลงมือก่อนเลยทีแรก
เออ
ฟาดปุ๊บหลดพอฟาดปุ๊บปั๊บห้างเพิงขาดย่วยลงมันก็แตกบึ้มมาแต่เฮาเขาก็แลนเขาในพายาง เสียงมันตอดพายางสูด
มันตัดว่าเขา
ก็มีตากเลยเห็นว่าซ้ำกันครับฝนตกใส่พายาง นี่หัวคนมันต้องดีก็เพิง
อืม
หมูผลมาอีกสองคน
เอา
เอ้า
มันว่าให้เขาเอาน้ำในหมอพะนะเอาก็เอาที่เราบ่ได้ว่าแบ่งกันกินเฮา
โอ้ใจกว้างเนาะเจ้าก็ได้
ใจกว้างหักหมูหักพวก มามันแทนที่พายางมันหลายๆคนมันแทนที่มันสิพากันเข้าพายางยายกันมันบอกเขา มันมาหมุนเข้าพายางนะข่อยพื้นเดียวนะ
เอา
ห่วย
พายางกับพื้นบ่ใหญ่เลย
เออ
สิกว้างอยู่บ่
บ่แล้วห้องข่อยน่ะกว้างเม็ดยาวเม็ดหนึง
พ่อหมู่หั่นล่ะ
พ่อมูลน่ะ
ห่วย
บัดนี้ถึงคิ้วข่อยเป็นผู้เดือกบัด
เออ
ก้อนหินก้อนบักใหญ่ข่อยก็เข้าไปใกล้ๆซะแล้ว
เออ
ยองเข้าไปใกล้ๆก็ฟาดเลยล่ะ
แม่นบ่เนาะเจ้า
โอ้ยบ่แม่นจะได้หาจะได้ขอไม่ทางเที่ยวนึงแล้วมันยังจริงๆนึงได้สิหยดลงเลยนะ
เออ
บุ๊บเที่ยวขาดวึ่มลง
หมดเลย
มัดเลยบาดที่นี่แม่มันแทนที่ที่บินขึ้นควานมันบ่ขึ้นจะได้วึ่มมาใส่ข่อยก็มัมที่เขาพายางหากินไฟไอ้สองคนมันไม่เน็กตีนไว้แล้ว
เอา
ข่อยละแล่นอ้อมพายางอยู่พายางเจ้าของบ่ได้เข้าวัด
เฮ็ดจังได๋เนาะฮะนี่
ห้นเทียบอยู่ไว้มองอยู่กับมันส้นตัว
โอ้ย
เพิงเมื่อหั่งไล่ข่อยคือเบิ่งเตียวเหลือแต่หั่งขาวเปิ้นเวินอยู่เขาว่าซุ่มนั่นเขาสนุกกินว่าซั่นแม่มันจักแม่จะว่าน่ะหั่งนั้นมันบินไล่ข่อยผู้เดียว
เป็นแสนแล้ว
เป้ยเขาเอิ้นเท่านี้หนองโคกหาบ
มันคือว่าจังซั่น
แล่นตั้งแต่3 โมงแลงจนฮอด5 โมงแลงเอา
ป้า
แล่นหันคันแล่นซ่ามากับบินท่านนี่แม่นบ่จำเป็นแล่นหมดสุดหันเจ้าของ
โคกบ่กว้างมั้ง
บ้าบ่กว้างจะได้จะว่าไปไสต่อไปไสขึ้นผู้ก็แต่ต่อฮอดหน้าพ่อใหญ่น้อยเลยฮอดหน้าพ่อใหญ่เล่า ดึกกูละใส่หน้าพ่อใหญ่อ้นล่องหน้าลุงที่สวนขึ้นโน่นมักทั่วดินมัดปพ่อหินแม่สร้างก้อนบักใหญ่อยู่หั่นมันปกคุ้มโดยงาไม้พอกำมลเขาใต้หัน
เออ
พอแล่นหันก็มันนั่งเศร้าไม่แห้งโดนเตือบเสียงวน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 ไก่หัวเข้าไปเลย
โอ้ยฉลาดเนาะ
นั่นเห็นว่าโอ้ยตาเลื่อนๆทำสูไปเห็นกูเลิกเลย สบายแล้วข่อยก็ขึ้นนั่งทั้งก้อนหินเสยเลยว่าดิ
เออ
นั่งเศร้าไม่แห้งได้ก็ว่าจังน้อยจังสิออกไปหาหมู่ว่าเจ้าของแลนหลอด
เออ
คือที่แม่นมันบินไล่ข่อยบ่เห็นว่ะ
มันหาเจ้าบ่เห็นเนาะ
เออหาบ่เห็นสักเดียวนึง กลับคืน
ล้มมาทางเขา
ลงมาทางเก่า
ห่วย
เสียงดังวนวนวนมามันอหย่างน้อมาอีก พอเหลียววงหุ้ยเผิงซุ่มเก่าแล้วเจ้าเขากระโดดหินแลนอีกแล้วมันไปบัด
ปลาหาบอีก
ปลาหาบอีกบาดทีเนี่ย
เออ
ไปเห็นน้ำโตนโศกเลิกๆมันบุ่มบุ่มอยู่น้ำเล็บแมวโปกคุ้มหุ่มหอบหนาตึบเลยโศกโศกเลิกๆคือบางทีเอาข่อยย่านเพิงหนีเพิงบ่ย่านน้ำเอา
เออ
โดดลงเลยขวักลงหันเกิดข้ามีไม่มีต่อเสียยุติล่างสิบ่ซ้ำกันก็เสียบลูกชิ้นเดียว
นั่นติล่ะ
บ่คิดบ่อ่านขอนี่เลยย่านไล่เพิงลูกเดียว
หากลงเลย เออ
หนีไล่เพิงโดดลงไปนั่งเศร้าไม่แห้งน้ำตกถึงหัวเจ้าของเย็นจ้อยจ้อยเสียงวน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 กายเข้าไปอีกโอ้ยหามือมาตาเหลือนเด้
เพิ่นบ่เห็น
เอิ้นว่าเห็นน่ะข่อยก็นั่งเสยอยู่หันแล้วพอขึ้นมาแล้ว
บ่แล้ว
เงยขึ้นมาที่มันเห็นเนาะนั่งเสยไม่แห้งเลยน่ะตั้งเดี๋ยวกลับขึ้นมาคือเก่านี่แม่
เออ เอ้ยเขาก็บ่เห็นดอกเขาบ่ได้ขึ้นมาเด้
เออมันบ่เห็นเขาที่ละขึ้นมาบ่ไปที่ละหันลุมอุ้มลุมมันวุ่น
เออ เอาบ่ไปเลย
บ่ไป
กินที่ไหน
มันสิถือกินข่อยอยู่ในหันเขาไปจับข่อยก็บ่ติงแล้วล่ะหันใจค่อยลงค่อยลงค่อย
เออ
ท่านโดนตะโปมันตีล่ะ
เออ
แมวหัวหนามันบูหนามลงมาเลยแขกมาตัวเดียวเลยมันมาเห็นข่อยมันสิตอดข่อยก็มือข่อยตบจังซี่พอข่อยตบแปะได้ยินเสียงมือข่อยแปะตะละมูอยู่ทั้งหลุมลงมาบาดเนี่ย
เฮ็ดจังได๋ล่ะฮะนี่
กูจะยู่ให้มึงตอดกูจะกระโดดบูน้ำก็แล่นมาเดี๋ยวมึงกูไอ้แห่งหันก็เกาขั้นเอาจ้อยเพนเงือดข่อยจนแขวร้อนก็เดียวกัน
มันสมบ่ตายเนาะ
ประเภท
หน้าบ่มีความขืดเด้ย
ไง
เนี่ย
กะลาเผิงยังให้มันไล่ได้อยู่เท่าตาตีบ
เอาเทียนไหนกัน
ใส่หัวคิดใส่ปัญญาแลนไปซื้อมุ้งมานอนกลางตั้งยู่มันก็ยังเขาบ่ได้มุ้งนั่น
เออแมนแมนแมน
ก็จังผ้าพอมึงไปเฮ็ดเด้อ